วันที่ 8 ตุลาคมหลังจากที่ฮามาสเข้าไปทำร้ายคนอิสราเอลในพื้นที่ในเขตชายแดนกับกาซานะครับ วันที่ 8 เนี่ยอิสราเอลเขาก็เอาคืน แล้วก็เดือนพฤศจิของปี 66 นะครับ ก็มีการปล่อยตัวเจรจารอบแรกไป คนไทยช่วงนั้นกี่คนตอนนั้น
ตอนนั้น 10 คน 10 คนใช่ค่ะใช่
10 คนประมาณ 10 คนนะครับ ซึ่งช่วงนั้นนี่ก็จะมีอาจารย์วันนอร์มัทาตอนนั้นนะ
ค่ะ
ที่ก็มี connection
อืม
มีความสัมพันธ์นะครับที่ดีกับทางอิหร่าน
อืม
อิหร่านเองก็เป็นมุสลิมสายชีอะห์นะครับ ในขณะที่ก็ไปลิงก์กับฮิสบุลเลาะห์ฮิสบุลเลาะห์เนี่ยก็เป็นมุสลิมชีอะห์ที่อยู่ในส่วนของเลบานอน
ค่ะ
แล้วก็ฮิสบุลเลาะห์นี่ก็เป็น กองกำลังส่วนหนึ่งนะครับ ที่หนุนสนับสนุนฮามาสเขาก็เลยมีการเจรจาคงมีการคุยกัน ในที่สุดคนไทยชุดแรกเนี่ยเมื่อเดือนพฤศจิกก็มีการปล่อยตัวออกมานะครับ แต่ว่าวันนี้เข้าใจว่าคือเวลาบ้านเรากับอิสราเอลนะครับ ห่างกันประมาณ 5 ชั่วโมง
ค่ะ
เวลาเขาปล่อยเนี่ยจะเป็นสักช่วงบ่ายช่วงเย็น ผมเข้าใจว่าวันนี้ เย็นๆค่ำๆบ้านเรานะครับ ก็คง ทางอิสราเอลทางกาซาเนี่ยทางฮามาสเนี่ยก็คงมีการปล่อยตัว